ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวัสดีท่านผู้ดู พับนี่ แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ หมดเรียบร้อย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เล่นรอผู้ดูแล้วกัน
You're in the farm lane.
ใครมาแล้วก็ฝากคนละใจให้ผมหน่อยนะครับ
It's the enemy team's turn to ban heroes. Pick a hero to ban.
มีการแบนนาคอสเกิดขึ้นว่ะ
It's our turn to pick heroes.
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
Pull the trigger of rhythm and reboot the tune of the city.
นะช่วง นี้ขยันเล่น วิจัยเรื่อยๆ ใครมาสรรหาออกคิสองอันวะน่ะ
It's our turn to pick heroes.
ทารอนเจาะเกาะดาบแดง เซตนี้น่าสนใจนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ใครมาแล้วก็ฝากกดใจหน่อยนะครับ
It's our turn to pick heroes.
มา วะ
ดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นไงเอลสูอีกแล้วเราต้องวิจัยให้รู้เรื่องวันนี้ ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่กดใจนะครับ วันนี้ลงคลิปแล้วนะ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับ ทั้งแอปแดงแล้วก็ต่อต่อนะ ช่วงนี้ก็ลงแอปฟ้าด้วยนะ แต่ชื่อช่องไม่เหมือนกันสักช่องอะ
Five seconds left.
แอปฟ้า แอปฟ้าซอกกราว ซี เอช ต่อต่อเกมเมอร์ซอกกราวแต่ภาษาอังกฤษ แอปแดงก็เกมเมอร์ซอกกราวแต่ภาษาไทย งงไหม <laughs> งงปะ แต่ต้องเปลี่ยนชื่อในแอปแดงด้วยปะเนี่ย
เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะครับอ่ะพี่ชาย
ได้เลยครับ ยุงกัด แอปแดงฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าอยากหนุนก็ donate ได้นะครับ ไม่ก็ Super Thanks ได้นะแอปแดง ส่วนต่อต่อ donate อยู่ในนี่เลยนะ โปรไฟล์นะครับ เพื่ออยากนำหนุนโกโจจะเข้าแล้ว หาตังเติมโกโจ มันน่าจะขายตัวหนึ่งสุ่มตัวหนึ่งเปล่า ใช่ไหม โกโจไม่น่าสุ่มสองตัวมั้งมั้งนะ
Welcome to Honorofkings. Enemy minions will arrive in five seconds.
ปิดฟัง ถ้าสุ่มสองตัวคนน่าจะไม่มีตังค์สุ่มนะ
All forces, move out!
มาพร้อมกับ อาร์ วี เลยนะ มาวันที่หนึ่ง
The audio mixer will remember every one of our changes.
Copy that.
Control the distance, control the emotions. <laughs> Relax. Don't be so serious.
หนึ่งนัด โอ้โห
Protect our Crimson Golem!
โอ้โอ้โดนสองนัดเลย
I heard it. Your heartbeat.
เฮ้ย เกือบโดน
First blood!
สไปแน่
Enemy has been slain.
โอ้
You have been slain.
เฮ้ย โดนได้ไงวะ โอ้โคตรแม่นเลย เอลสุโคตรแม่นเลยว่ะ
Cages come in all forms, some visible,
ยังไม่ใช่เอลสุดิโจ๊ก เกอร์ โจ๊กเกอร์โคตรแม่น
some invisible.
เจอดับแก้ทางไปเลย มันเอาคิวเดอร์มาแก้ทางแล้วด้วย
A small variation, written for the different you today. Control the distance, control the emotions.
มันได้ด้วยป่ะน่ะ แบทแมนมานะ หลบก่อน แตก
An ally has been slain.
Relax. Don't be so serious.
หนึ่งนัดป่ะ
I heard it. Your heartbeat.
เดี๋ยวมันสองไกล มันมีสองไกลเหมือนกัน กูก็มีสองไกล
<laughs> Relax. Don't be so serious.
กูก็มีสองไกล
I heard it.
โอ้ยไม่โดน Thunderbird แล้วเพื่อนเพื่อนมา Thunderbird แล้ว มันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว attack เลย ไป Thunderbird ใส่มัน โอ้โห Thunderbird ไม่ได้สักตัว
Control the distance, control the emotion.
โอ้โห creep ยิงตายโอ้ย
Time to go get some new ideas.
อะไรวะนี้อ่ะ มันมันทำ Thunderbird ไม่ได้สักตัววะ มีแต่ตัวจะตายแล้ว ขอบคุณใจส้มครับขอบคุณกอลัมน์ครับสวัสดี ครับ
Let everything out. Here, no one will laugh at each other.
ขอบคุณน้องภูมิครับผมสวัสดีนะครับ มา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 ส่งโลโลเลยสวัสดีครับ
ดีครับ
เนี่ยมันมีแต่ตัวจะตายเลยเว้ย มันไปอติใครวะทำไมมันถึงไม่ตายวะ
Shut down.
สวย
Music is the only path to the inner wilderness that the eyes cannot see.
มาดิกูอยู่ในวงมาดิมาอยู่นี่วะ
หวังดีค่ะ
Heavy note.
สวัสดีครับผมจะตุยแกสวัสดีครับ
<laughs> Relax. Don't be so serious.
เฮ้ยเออผมจะตายแกจุ๊บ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 
I heard it. Your heartbeat.
เอ้ยไม่โดน
Within the gaps of emotion,
เนี่ยถ้าโดนนะแก
there are a myriad of possibilities that can be expressed.
โอ้ยไม่โดน
An ally has been slain.
นี่มันตายได้ไงวะ มันตายได้ไงวะ เฮ้ยงงว่ะ โดนไปตะแลงเหรอ เฮ้ยสูบไม่โดนเลยวะเฮ้ย
Remember the feeling of this moment and forget it when the chorus hits.
มันจะตายแล้วเหลือนิดเดียวเอง ทูเลยไม่กล้าเข้านี่หว่า
ใช่ฮาคิ
หนึ่งนัด
<laughs> Relax. Don't be so serious.
หนึ่งนัด ไป Thunderbird ใส่มันหน่อยโว้ย
And tyrants have spawned.
ไม่ทนได้บุญ Thunderbird เลย
Tower shields have been
วันนี้ไปเล่นซูมเกมอื่นเยอะไปหน่อย
No matter how different we are,
สวย เออมันต้องอย่างนี้ดิ
like will bring us together as one.
An
แล้วผมไม่ได้คิวโอ้โห
retreat lane. Double kill. Amazing.
ต้องอย่างนี้สิไอ้บ้าเอ้ย ดักไว้ไม่ให้มันเข้ามา พอเจอแก้ทางแล้วมันหล่น มันเอามังกรเดี๋ยว
An ally has been slain.
อย่าบอกนะสายหลุดอะ โอ้โหสายหลุดเฉย หลุดได้ไงวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะ อยู่ดีสายหลุด ยังไม่เข้าอีกเดี๋ยวเล่นก่อน
Numb all over.
ถอยดีกว่า
Your turret has been destroyed.
The audio mixer will remember every one of our changes.
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ
Enemy killing spree.
อยู่ดีๆสายหลุด ไม่ได้ทำอะไรเลยหลุดได้ไงวะ แม่พอหลุดแล้วมันจะหลุดยาวเลยประเด็นอะ ไปใช้แอป stream ไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง
Enemy has been slain.
Invisible.
Double kill.
ใช้แอปมันจะสตุกกระตุกไงใช้แอปอะ
Enemy unstoppable. Your turret has been destroyed.
ใช้แอปมันจะไม่ลื่นแต่ใช้แก้ขัดไปก่อนเกมหนึ่งแล้วกัน งงว่ะอยู่ดีๆก็กระตุก เฮ้ยอยู่ดีๆก็หลุด
A small variation, written for the different you today.
เข้าแล้วเข้าแล้ว อะยังไม่เข้าอีกเหรอ อะไรวันนี้
Our high ground tower is under attack.
Let everything out. Here,
ดูแบบ แหลกๆไปสัก
no one will laugh at each other.
เกมหนึ่งก่อนนะทุกคนนะแป๊บหนึ่ง
Your turret has been destroyed.
ดูไปเกมหนึ่งก่อน
Heavy note.
An ally has been slain.
ก็คือ เป็นอะไรวะ อยู่ดีๆสายก็ไม่เข้า
ทำไมค้าง
เกมแรกก็มีปัญหาเลย แอปไอสายมันหลุดอะ แป๊บหนึ่งขอจบเกมนี้ก่อน เกมนี้เดี๋ยวทรงก็จะแพ้ละ เซ็งเลยวะ
I heard it.
ซื้อสายใหม่เลยครับ
เฮ้ย ไม่มีตังค์อะดิ ช่วงจังหวะตายนี่แหละ ไม่รู้โทรศัพท์ตูดมันเสียเปล่าไม่รู้ นั่นมันไม่เข้าอ่ะ ทำไมไม่เข้าวะ พอมันไม่เข้ามันไม่มีสมาธิเล่นเว้ย
สายกี่บาทครับ
ไม่แน่ใจ เอช ดี เอ็ม ไอ อะครับไม่กี่บาทหรอก อ๋อ ออกจากเกมมันจะยังไม่ได้ออกจากเกมนะเพื่อน มืดๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนี่ใหม่ มันไม่ขึ้นจริง
Remember the feeling of this moment and forget it when the chorus
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องลงในแอปแดงมา stream ต่อๆแทนนะ
Relax. Don't be so serious.
Enemy has been slain.
ไม่โดน
No matter how you feel, electronic music will bring us together time.
ตายตายอีกแล้ว เฮ้ยฮัลโหลทำไมมึงไม่เข้าวะ คือถ้าไม่ได้ผมต้องลงจากไอเนี่ย แอปแดงมา stream ในต่อต่อที่ที่เดียวละ โอ้ย ไม่เข้าว่ะ ไม่เข้าว่ะทุกคน สายไม่เข้าจริง
The audio mixer will remember every one of our changes.
เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน
Enemy killing spree.
เกมแรกก็มีปัญหาเลย
Has been slain. The Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannons moving out.
Go discover,
An ally has been slain.
go pursue.
Your turret has been destroyed.
พอมีปัญหามันก็ไม่มีอารมณ์เล่นเกมวะ เฮ้ย ฮัลโหล เปลี่ยนสายแม่งดิ
Your team has destroyed a turret.
Come in all forms, some
ตอนนี้ก็ไม่เข้า
some invisible.
ไม่เข้าสักอันเลย ถ้าผมจะโดนรายงานเนี่ยโอ้โห
Capture the reverberations of inspiration.
ตายเยอะเกิน เดี๋ยวเกมหน้าแก้ให้นะ
Small variation, written for the different you today.
นี่ปัญหาสตรีมเมอร์เลยเนี่ย ปัญหาหลักเลยเนี่ย สายไม่เข้าเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นที่ตูดโทรศัพท์นะ แต่ว่าโทรศัพท์มันเสียบแล้วมันไม่เข้า ไม่น่าเป็นที่สายนะเนี่ย เดี๋ยวเกมหน้า stream ผ่านแอปเลยเดี๋ยวลงกลับไอ้นี่ละ เฮ้ย
Destroyed. An ally high ground tower.
เอ้ากดตีไปได้อีก ไปเดี๋ยวผมลงแอปแดงครับ ไปแล้วไปแล้วแอปแดง ไป stream ในไอ้นี่ดีกว่า